สวัสดีครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมารีวิวนะฮะเป็นรถ TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ G ครับท่านผู้ชมรถคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะฮะจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีบรอนซ์เงินครับท่านผู้ชมโฉมนี้นะฮะเป็น ที เอ็น จี เอ แพลตฟอร์มนะฮะรถคันนี้คุณรู้ไหมว่าเลขไมล์วิ่งมากี่กิโล รถคันนี้วิ่งมาหนึ่งร้อยกิโลเท่านั้นครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยกิโลฟังไม่ผิดครับน้อยมากๆนี่คือรถ demo ครับท่านผู้ชมนะฮะไม่ได้ผ่านการใช้งานนะฮะแค่ลูกค้า test เท่านั้นเองนะฮะในศูนย์ของ Toyota วันนี้มาจอดที่วิสารออโต้คาร์แล้วครับ รถคันนี้วิ่งหนึ่งร้อยกิโลอย่างที่บอกไปนะฮะมีคู่มือมีกุญแจสำรองอยู่ครบๆนะฮะท่านผู้ชมที่สำคัญ รถคันนี้ยังมี warranty อยู่จาก Toyota ครับยังเหลืออีกหลายปีเลยนะฮะท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะก็เคยรีวิว Toyota Camry มาแล้วหลายคันนะฮะมีคันที่ผมประทับใจมากสุดๆก็หลายคันครับท่านผู้ชม แต่จะบอกว่านะฮะตั้งแต่ขายรถมาผมไม่เคยเจอ ไม่เคยขาย Toyota Camry ที่เป็นรถ demo นะท่านผู้ชมนี่คือคันแรกฉะนั้น ถ้าเป็นรถยนต์มือสองนี่คือคันที่ดีที่สุด สวยที่สุด สภาพดีที่สุดที่ผ่านมือผมตั้งแต่ขายรถมาก็ว่าได้ครับท่านผู้ชม หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทวันที่เขาขายตอนที่เป็นป้ายแดงวันนี้วิสารออโต้คาร์ขายรถที่วิ่ง หนึ่งร้อยกิโลเมตร หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับท่านผู้ชมรถคันนี้ โอ้โหผมจะไม่แกะยับนะฮะจะไม่แกะทุกซอกทุกมุมเพราะว่ามันใหม่จริงๆเดี๋ยวจะพาไปดูความใหม่นะฮะรถที่มันวิ่งหนึ่งร้อยกิโลเมตรมันไม่ต่างจากรถป้ายแดงหรอกครับท่านผู้ชมสภาพมันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามไปรับชมพร้อมๆกันครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอทคอม
อยากได้อ่ะ <laughs> อยากได้อ่ะนะถ้าจะซื้อรถสักคันหนึ่งที่มันเป็นมือสองก็อยากได้สภาพแบบนี้อ่ะนะอยากได้จริงๆดูความใหม่กันท่านผู้ชมรถคันนี้ไม่เคยทำสีสักชิ้นเดียวนะฮะ สีเดิมจากโรงงานสีเดิมจากโตโยต้าเป็นอย่างไรวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะฮะมาดูสิ กล้องแพนมานะฮะ สวยงามมากๆสะเก็ดหินสักนิดเดียวก็ไม่มีครับท่านผู้ชม ไฟหน้านะฮะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับท่านผู้ชมมีไฟ แอล อี ดี นะฮะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะ มี Daytime Running Light มาให้ด้วยนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยนะฮะยังเป็นหลอดไส้อยู่ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับท่านผู้ชม สวยงามมากๆนะฮะ รถเนี่ยนะ ถ้ามันเป็นมือสองที่มันผ่านมือผมมา มันจะมีพวกริ้วรอยสะเก็ดหินต่างๆนะฮะ เยอะแยะมากมาย คันนี้มันเนียนจริงๆนะ ไฟเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม ใสเหมือนกับตาตั๊กแตนเลยครับ อ่ะ นี่เปิดดูรถที่มันใหม่ๆ ดูห้องเครื่องว่าเป็นอย่างไร เปิดห้องเครื่องแล้วครับท่านผู้ชม รถใหม่ๆแบบนี้เหมือนรถป้ายแดงนะฮะ ฉะนั้นมันเป็นครูเราได้นะฮะ เราสามารถจดและจำได้นะฮะ รายละเอียดว่ารถรุ่นนี้ ตอนที่เขาออกมาใหม่ๆ สภาพมันเป็นอย่างไรนะฮะ เวลาที่เราจะดูรถคันต่อไป รถที่มันผ่านการใช้งานมาเยอะๆ เราจะได้รู้นั่นเองครับท่านผู้ชม อ่ะ เริ่มจากฝากระโปรง นี่คือรถเดิมท่านผู้ชมเห็นไหมสันลอนต่างๆยังคงอยู่ เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คนะฮะ แล้วก็แผ่นสติกเกอร์ต่างๆ ข้อควรระวังยังอยู่หมดท่านผู้ชม และนี่ดูซีลลูกยางนะฮะ ขอบฝากระโปรงเอาเล็บจิก ขอจิกสักหน่อยนะ เป็นรอยแบบนี้เลยเห็นไหม แล้วก็สีเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่สีเงาท่านผู้ชม สังเกตให้ดีนะฮะ เป็นสีออกด้านๆหน่อยท่านผู้ชม อ่า ลูกยางยังคงอยู่ ฉนวนกั้นความร้อนเนี่ยใหม่มากนะฮะ ใหม่กิ๊บเลยเนี่ยท่านผู้ชม ผมเอาจมูกสูดยังได้เลยเนี่ย ใหม่จริง ใหม่จริงนะดูเนี่ยอ่ะ ดูน็อตค้ำโช้คเนี่ยเห็นไหมโช้คค้ำยันสองต้นดูน็อตดิน็อตไม่ขยับมาที่น็อตฝากระโปรง perfect perfect นะฮะอ่ะดูน็อตซอกเห็นไหมน็อตแก้มด้านขวาเนี่ยรถใหม่เป็นแบบนี้ดูง่ายมากเห็นไหมครับอ่ะดูซุ้มโช้คไล่เรียงมาเลยนะฮะอ่าอ่านี่ดูนี่เห็นไหมใหม่ไหมล่ะดูดิสีบอลยังอยู่เลยนะฮะคราบดินคราบฝุ่นยังไม่มีเลยนะฮะและนี่คือเครื่องยนต์ฝาครอบนี่ยังใหม่อยู่เลยผมเอาจมูกสูดได้เลยนะไม่เกรงใจเนี่ยยังใหม่อยู่เลยท่านผู้ชมเห็นไหมใหม่กริบอ่าแล้วดูเครื่องยนต์เห็นไหมฮะไม่ใช่รถมีปัญหานะท่านผู้ชมนี่คือรถ demo นะฮะรถทดสอบนะครับท่านผู้ชมสวยงามมากๆอ่าไล่มาไล่มาที่คานอืมน็อตแก้มเดี๋ยวให้ดูน็อตแก้มหน่อยนี่เห็นไหมให้ง้างดูหน่อยอ่าอ่าแล้วก็ไปซุ้มโช้คแล้วก็ไปซอกแล้วก็ไปน็อตอ่ากล้องแผ่นไปเลยสวยไหมเห็นไหมน็อตไม่ขยับท่านผู้ชมและนี่ผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะ จะบอกว่าป้ายแดงก็ไม่ปานนะท่านผู้ชมมันป้ายแดงดีๆนี่แหละนะฮะรถวิ่งร้อยกิโล โอ้โห ดูดิอ่ะอ่ะให้เห็นชัดๆเห็นไหมใสไหมโคตรใสเลยน้ำมันเครื่อง สตาร์ทอย่างเดียวไม่ได้วิ่ง สุดสุด สุดสุดๆนี่คือห้องเครื่องครับท่านผู้ชมของ Toyota นะฮะ CAMRY สองจุดศูนย์ G ที เอ็น จี เอ แพลตฟอร์มนะสีบรอนซ์เงิน ตั้งแต่ขายรถมานะฮะตั้งแต่มีชีวิตเกิดมานะฮะ คันนี้นะฮะเป็นคันที่สวยที่สุดนะฮะ สองจุดศูนย์ G น้ำมันล้วนนะฮะนี่คือคันที่อยู่ในใจนะฮะสวยมาก อยากได้เลยอ่ะอยากได้นี่คือล้อแม็กครับท่านผู้ชมนะฮะที่มากับรถนะฮะเนี่ย เป็นล้อแม็กอัลลอยเลยนะฮะสีบรอนซ์เงินมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะฮะท่านผู้ชมขนาดของยางก็ สองศูนย์ห้าทับหกสิบห้า อาร์ สิบหก นะฮะนี่ยางมากับรถเลยนะฮะดอกยางยังยังมีขนอยู่เลยนะฮะใช้ได้อีกสองปีครับท่านผู้ชมอ่าขยับมานะฮะกระจกมองข้างนะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะฮะเป็น แอล อี ดี สวยงาม ต่อมาที่คิ้วนะฮะประตูเห็นไหมเป็นโครเมียมหมดเลยนะฮะสวยงามแล้วก็นี่มือเปิด มือเปิดเป็นโครเมียมนะฮะมาพร้อมกับระบบ smart keyless อ่า วันนี้ไม่แกะนะวันนี้ไม่แกะแต่ให้ดูโครงสร้าง นี่ให้ดูโครงสร้างเดิมๆเห็นไหมอ่าชัดเจนไล่ไปนะ สวยงามอ่ามาดูซอก กล้องแพนเข้ามาที่ซอกเห็นไหมน็อตไม่ขยับนะรถวิ่งร้อยเดียวมันจะขยับได้ยังไงนี่แผ่นสติกเกอร์ยังอยู่เลยขึ้นลงเห็นไหมฮะปีกเบาะ เห็นป่ะ ใหม่ไหมล่ะ โคตรใหม่ท่านผู้ชมนะฮะเนี่ยดูเสาบีดูน็อตไม่ขยับเห็นไหม อ่า เห็นป่ะขึ้นไปเลยนะเนี่ยเนี่ยสีเดิมๆนะฮะผมไม่แกะนะขออนุญาตไม่แกะนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ารถใหม่จริงๆนะฮะประตูบานหลัง ประตูบานหลังนะฮะดูความเดิมอ่าไล่ไปเลยกล้องเห็นไหมเนี่ยดูความเดิมไล่ไปนะฮะอ่า สวยงามนะฮะแล้วก็ดูซอกนะฮะดูทางขึ้นสติกเกอร์ยังคงอยู่ สวยงามนะฮะ อ่าไล่เรียงไปเลยนะสวยมากสวยมากครับ อ่ามาด้านท้าย ด้านท้ายเห็นไหมฮะโตโยต้ามีคำว่าโตโยต้ามีคำว่าคัมรี่นะฮะมีกล้องมองหลังซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็มี parking sensor นะฮะกะระยะให้ทั้งหมดสี่จุดนะครับท่านผู้ชมใหม่มากๆใหม่จริงๆนะฮะ ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงนะป้ายแดงก็เผื่อก็ใหม่เท่ากันนะ อ่ะ เปิดดูหน่อยใหม่ไหมล่ะ แผ่นก็ไปดูดิ เนี่ยใหม่ปะล่ะ เนี่ยพรมใหม่ๆเนี่ยเห็นไหม อ่ามันใหม่จริงๆดูอุปกรณ์ นะอ่าดูยางอะไหล่ดูห้อง หลุมยางอะไหล่โคตรใหม่ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยท่านผู้ชมใหม่ รถมันมีกลิ่นใหม่อยู่นะฮะสวยงาม ใหม่กิ๊บ อืม มาดูโครงสร้าง แถบซ้าย เห็นไหมครับไล่เรียงไปเลยนะ สวยงามนะเหมือนเดิมนะอ่าแล้วก็ไปดูที่ซอก อืมเห็นไหม เดิมๆไม่ขยับนะ ไล่ไปนี่เห็นไหม สวยงามอ่า สวยสุดๆอ่ะ บานสุดท้าย เห็นไหมครับนี่ ผมขออนุญาตไม่เอาเอาเล็บจิกนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะฮะ รถมันใหม่จริงๆนะฮะอ่า สวยงาม ดูซอกเข้าไปอ่ะเห็นไหมแต้มสีมาร์กง marking ยังคงอยู่เลยครับ อ่าทางขึ้นนะฮะฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นพลาสติกใสนะท่านผู้ชมด้านขวาจะเป็นพลาสติกสีออกน้ำเงินนะฮะอ่าแล้วก็นี่แผ่นเพจเห็นไหมครับ แผ่นเพจเดิมๆนะฮะต้องมีอมม่วงนะฮะอ่าอยู่ที่ขอบขอบนะฮะเห็นไหมครับสวยงามแล้วก็น็อตไม่ขยับเห็นไหม อ่า ขึ้นไปก็ไม่ขยับแล้วก็มีมอกอ่า ชัดเจนครับ ดูหลังคา สวยงาม body ไม่มีชนนะฮะ ถ้าชนเหรอ แถมตังค์สักสองแสนแล้วกันนะคันนี้ แถมตังค์ให้สองแสนฟรีๆเลยนะฮะคันนี้ผมเอาหัวเป็นประกันนะฮะเอาหัวผมเป็นประกันเลยครับท่านผู้ชมสวยมาก เขามานั่งภายในห้องโดยสารนะฮะท่านผู้ชมภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะวัสดุก็ต้องบอกว่าป้ายแดงดีๆนี่แหละนะฮะใหม่กิ๊บนะฮะ ใหม่มากเห็นไหมกล้องแพนเข้ามาให้เห็นเห็น กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยอ่ะนะกลิ่นใหม่นี่แบบว่าเตะจมูกเลยท่านผู้ชมดูผ้ายงผ้ายางดูพรมดิ นะฮะใหม่จริงๆนะฮะโฉมนี้นะฮะที่นั่งสบายนะครับท่านผู้ชมนะฮะอุปกรณ์ทุกอย่างมีมาให้หมดนะฮะช่องแอร์สองช่องนะฮะมี ยู เอส บี นะครับมีมาให้ม่านเมินมีหมดนะฮะ กระเป๋าจิงจงจิงโจ้มีหมดนั่งสบายนะฮะ legroom headroom เหลือเฟือครับท่านผู้ชมม่านหลังมีนะฮะม่านหลังก็ไฟฟ้าม่านข้างก็มีด้านหลังนะฮะสวยงาม หลังคาเนี่ยไม่มีรอยเจิมรอยยันอะไรอยู่แล้วนะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นรถ demo นะฮะ perfect ครับท่านผู้ชมโคตรใหม่เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อ เข้ามานั่งภายในแล้วท่านผู้ชมโคตรใหม่นะฮะป้ายแดงดีๆนี่แหละนะฮะ เนี่ยเห็นไหม พลาสติกยังไม่เอาออกเลยท่านผู้ชมนะฮะสวยงามพวงมาลัยใหม่มาก ก็รถป้ายแดงอะเนาะ ใหม่จริงๆนะฮะอ่า โอ้โหใหม่กิ๊บนะกลิ่นใหม่นี่แตะจมูกเลยท่านผู้ชมนะฮะ นี่หน้าจงหน้าจอยังไม่เอาแบบว่าแผ่นพลาสติกออกเลยนะฮะท่านผู้ชมบางสิ่งบางอย่างเขายังไม่ได้แกะเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกล้องดูเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมยังไม่ได้แกะเลยแล้วก็ปุ่มใหม่มากๆนะฮะใหม่จริงๆแล้วเข้ามาดูที่เรือนไมล์ท่านผู้ชมรถคันนี้วิ่งมา แปดสิบสามกิโลเมตรนะฮะนี่คือรถ demo ครับท่านผู้ชม แปดสิบสามกิโลเมตรโอ้โห ใหม่จริงๆผมจะลองขับดีไหมอ่ะ ดีป่าวะ เลขกิโลมันจะวิ่งไปไหม เดี๋ยวผมขอลองขับแบบสั้นๆนะท่านผู้ชม ไปครับ โอเคครับท่านผู้ชม ไอ้คำว่าหนึ่งร้อยสองเนี่ยนะผมเข้าใจว่าวิ่งมาหนึ่งร้อยสองกิโลเมตรไม่ใช่นะเขาบอกว่าอีกหนึ่งร้อยสองกิโลเมตรนะฮะต้องเข้าปั๊มน้ำมันนะฮะเลขไมล์จริงๆอยู่ที่แปดสิบสามกิโลเมตรนะฮะ วิ่งไม่ถึงร้อยครับคันนี้ นี่ขึ้นลูกระนาดหน่อยนะนิ่มๆเงียบเงียบนะฮะช่วงล่างนิ่มมากนะฮะ นิ่งนิ่ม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 เหมือนย้วยเลยนะ <laughs> ลองสักหน่อยไม่อยากวิ่งเยอะนะท่านผู้ชมกลัวเลขไมล์มันจะขึ้นไปเยอะนะฮะเนี่ยเห็นไหม พอมีรถไมล์น้อยๆแล้วก็จะเป็นแบบเนี้ย เจ้าของรายใหม่นะต้องบอกว่าเป็นคนโชคดี นะฮะได้รถที่สวยงามไมล์น้อยจัด อ่า ไอตัวที่ ไอ เอ็ม จี อี พี นะฮะไอตัวรถยนต์ไฟฟ้าผมเอาเข้ามาขายสองคันได้คิวนะจากป้ายแดงนะฮะเราไปจองไว้นะครับแล้วก็เราไม่ใช้นะฮะเราก็เอามาตั้งขาย ยังวิ่งไป พอๆกับคันนี้เลยนะฮะ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลก็ขายไปแล้วคันนี้วิ่ง แปดสิบสาม กิโลเมตรนะฮะ โอเคช่วงล่างนิ่มมากนะครับท่านผู้ชมกลิ่นใหม่ยังอยู่นะฮะอุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ดีนะฮะเจ้า ที เอ็น จี เอ แพลตฟอร์มตัวนี้นะฮะ สองจุดศูนย์ จี นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะฮะที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ส่วนแรงบิดนะฮะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เก้าสิบเก้า นิวตันเมตรนะฮะที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะนะครับท่านผู้ชม อัตราเร่งนะฮะไม่ต้องห่วงครับปูดปาร์ตได้นะฮะความนิ่มนวลได้นะฮะส่วนอัตราบริโภคน้ำมันนะฮะในเมืองโดยเฉลี่ยแล้วนะฮะสามารถทำได้ถึง สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะแต่ถ้าเดินทางออกต่างจังหวัดนะฮะในอัตราเร่งคงที่นะฮะก็อาจจะได้ถึง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็เป็นได้นะครับแล้วแต่เท้า ของใครของมันครับท่านผู้ชม นะฮะ คันนี้ ผมขาย หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทหนึ่งก็ยังได้นะฮะแต่ถ้าความคิดเห็นของผมนะฮะ รถยนต์มือสองควรที่จะดาวเยอะๆเข้าไว้ดาวเยอะๆไปเลยนะฮะเพราะว่าดอกเบี้ยมันจะสูงกว่ารถ ป้ายแดงนั่นเองครับท่านผู้ชมเราซื้อแบบฉลาดนะฮะเราก็ต้องดาวเยอะๆนะครับผ่อนให้น้อยปีนะครับดอกเบี้ยจะได้ถูกนั่นเองครับท่านผู้ชมคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ผมการันตีที่ผมแนะนำเลยว่านี่คือรถที่สวยที่สุด นะฮะถ้าเป็น Toyota Camry นี่คือรถที่สวยที่สุดเท่าที่ผม เคยรีวิวมาเท่าที่เคยผ่านมือผมมาก็ว่าได้ครับท่านผู้ชมในตลอดระยะเวลาสิบปีที่ขายรถมานะฮะถ้านับเฉพาะ Camry คันนี้คือเบอร์หนึ่งนะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยู่ก็รีบเลยครับรถคันนี้ผมก็มีความเชื่อว่า อยู่กับผมไม่นานนะฮะท่านผู้ชม อยู่ไม่นานแน่นอนครับส่วนท่านใดที่ ดูรีวิวแล้วยังไม่มั่นใจก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปให้คนที่เขามีความรู้ให้คนที่เขา พอจะให้คำปรึกษากับท่านได้ให้เขาได้ดูว่าสิ่งที่ผมนำเสนอนี้เป็นอย่างไร นะครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะนำเสนอด้วยความจริงใจนะครับมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลาง ที่ทำให้คุณกับผม มาเจอกันครับ และนี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งฮะท่านผู้ชมที่ผมรีวิวแล้วก็มีความรู้สึกประทับใจนะฮะเพราะว่ารถมันใหม่จริงๆใหม่มากๆเลยเหมือนผมรีวิวรถป้ายแดงเลยครับท่านผู้ชมสวยมากๆสีเดิมทุกชิ้นนะฮะท่านใดสนใจอยู่ต้องรีบเลยครับท่านผู้ชมนะฮะไม่อยากให้พลาดครับ CAMRY สองจุดศูนย์ G นะฮะปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์แปดสิบ กว่าโลเท่านั้นอุปกรณ์ที่อยู่กับผมนะฮะ อุปกรณ์ที่ติดมากับรถนะฮะต้องบอกว่าครบๆเลยนั่นเองครับประกันศูนย์จากโตโยต้าก็ยังเหลืออยู่นะฮะผมขาย หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ยังได้ครับสำหรับคันนี้ท่านใดสนใจอย่างที่บอกไปต้องรีบเลยครับท่านผู้ชมอยู่ไม่นานแน่นอนครับคันนี้